โอ้
เว้นไป
อ่ะอ่ะ
เรื่องเลย
ลงมาลงมาลงมา
ใช่หรือเปล่าผู้ใหญ่
ใช่ใช่ดูนี่นี่เนี่ยเนี่ยเลขตรงกัน เป๊ะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่คุณสารวัตรโจไว้ให้อ่ะเท่าไหร่ครับ สัก
เออ
นี่เลยนี่แหละบ้านหลังนี้แหละ
ใช่แน่เหรอผู้ใหญ่
อ่านัดสารวัตรโจไว้ให้ตรงกันเป๊ะเลยแปดสี่เอทับหนึ่งแปดสี่เอทับสอง
เนี่ย
แปดเออตรงกันเป๊ะเลยโอ้บ้านใหญ่ ใหญ่โตขนาดนี้เลยวะ
อืมนี่นี่แล้วแล้วผู้ใหญ่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ไอ้ฟาร่ากับอีกาตามันอยู่ที่เนี่ย
ไอ้นี่โง่จริงๆทำเป็นโง่ไปได้ทำเป็นบ้านนอกเข้ากรุง นี่ เขามีเกาะปุ่มเนี่ยเกาะ
นะ
เนี่ย เกาะกีเนี่ย
ติงตอง
อีกครับช่วยเข็นรถหน่อยครับ
ฮะ
เนี่ย
ช่วยเข็นรถหน่อยครับ
เรียงแล้วอะ
ให้เข็นรถ
ครับ
อ้าวก็ให้เมียแกเข็นดิเอออยู่ๆมาให้เข็นรถกัน นี่ถามจริงอยู่วีอะไร
วินน้ำใจครับ
วีน้ำใจ
สั่งมังเด
อ่าแบบไอ้
เออ
แบบไอ้มีน้ำใจเองเข็นเลย
แสดงน้ำใจให้ดูหน่อย
มา มามามา
แสดงน้ำใจ
เนี่ย จับ
อ่า
วันนี้ เนี่ยระบายเดี๋ยวบายแน่
ไอ้บ่ายมาแขนเลย
อะไรมันมีอาจารย์
ไปเลยโอ้ย เห็นละ ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
แตกเนี่ย
ไอ้แบบเฮ้ยแล้วเมียปะเป็นไงบ้างวะ
ตายเลย
ไปเถอะ
เออ
เออผู้ใหญ่ไป
ปัดที่
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ ทานด้วยกันเลยนะ เอ๊ะ อะไรครับมัน อะไรนะบ้านนะมันมีอะไร
นั่นน่ะสิคะ
เอ๊ะ คุณเดี๋ยวไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คะ
บอกว่า ใจเอาไป
อ๋อ ค่ะ
อีกาตา
มาด้า
ไอ้ฟาร่า
มาด้า
ผู้ใหญ่มา
ไอ้ฟาลา อะไร ลำเมียว
อีกาตาไอ้ฟาร่าอยู่ไหนผู้ใหญ่มา เฮ้ยไหนวะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
นานา
โอ้โหผมนึกว่าใครมาซะอีก
สวัสดีครับนา
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับเป็นยังไงแล้วนี่มาได้ยังไงครับเนี่ยผู้ใหญ่
อ่าผมมาอ่าสัมมนาอบตที่กรุงเทพ
อ๋อ
เออไปงานเอดูเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยแต่ว่า สวยขึ้น
อืมค่ะอาจารย์
สวยขึ้น
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ และและข้าข้า ข้า
อ่าผู้เฒ่าเขาสอนไว้ว่า ไม่พูดดีกว่าโกหก
ผู้ใหญ่อะเล่นโชว์กันโตๆแยกกับอายแย่ ป่าเหม็นเหมือนเดิมแล้วนะเองเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยฟ้าลั่นผู้ใหญ่ครับผมว่าตรงนี้เนี่ยมันร้อนนะเข้าไปนั่งพักผ่อนแล้วก็นั่งเล่นในบ้านก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวอ่ะ เออฟ้าลั่นก็ได้ ฟ้าลั่นเดี๋ยวพาเพื่อนๆกับผู้ใหญ่เนี่ยเข้าไปพักผ่อนแล้วก็หาอะไรทานในบ้านก่อนเดี๋ยวฉันให้ผู้ซ้อนเนี่ยจัดอะไรมาให้ผู้ใหญ่กับเพื่อนๆเขาทาน นะ ผู้ใหญ่ครับตามสบายเลยนะครับเดี๋ยวผมไปธุระแป๊บเดียวเดี๋ยวผมมา
ครับผม
พักผ่อนตามสบายเลยครับเชิญครับ ไปฟ้าลั่นไป
ต่อไปมาอยู่กรุงเทพข้าเนี่ยก็จะหล่อเหมือน
บ้านเนี่ย
ไปกินขนมกัน
ข้า
อยู่กรุงเทพแล้วหล่อเลยเหรอ
มามามาแล้วมา
เฮ้ยแต่เอ็งแต่ตัวสวยป่ะแต่ตัวสวยกว่าคนในเมืองบ้านเราอีก
อาถูแล้วแล้ว
เฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลย
ไม่เปลี่ยนอะไรมา
แม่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 
ใครคะ
ผมเองครับคุณหวาน เป็นไงบ้างครับดีขึ้นหรือยัง
ยังบวมอยู่เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเดินไหวนะคะ
น่าจะนั่งจะดีกว่ามั้งครับไปครับ
จะมาทำไมไม่โทรมาบอกหวานก่อนล่ะคะ
ก็ผมรู้อยู่แล้วว่าคุณหวานยังไงก็ต้องอยู่บ้านอยู่แล้วนะ
เออ เดี๋ยวเราทานกลางวันกันนะคะแล้วก็ค่อยกลับนะคะ
ก็ได้ครับแต่ว่ายังไม่ต้องรีบไปได้นะฮะ คือผมมีเรื่องอยากจะมาปรึกษาคุณหวานนะครับ
เรื่องอะไรคะ
เอ่อ ก็ เรื่องงานมั่นเราครับ
ทำไมคะ
เป็นไปได้ไหมครับคุณหวานถ้าเกิดว่าเราจะเลื่อนออกไปก่อน
ไม่ได้ค่ะ
คุณหวานนี่ใจเย็นๆสิคุณหวานฟังผมก่อนนะครับคือผมหมายถึงว่า ดูตามฤกษ์แต่งของเราแล้วเนี่ยมันอยู่อีกหกเดือนข้างหน้าใช่ไหมครับ แล้วถ้าไม่ให้มันมีการเสียเวลาแล้วเหนื่อยมากเกินไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลือก เอ่อเอาวันมั่นไปไว้ตอนเช้าวันแต่งแล้วจะได้รวบไปวันเดียวเลยครับ
แล้วทำไมไม่แต่งซะเริ่มมั่นที่จะถึงนี่เลยล่ะคะ หรือว่า คุณผาไม่อยากจะมั่นกับหวานแล้ว
เออเปล่าคุณหวาน คือ ก็อย่างที่ผมบอกคุณหวานไงว่าผมมาปรึกษาเฉยๆครับ
แน่ใจนะคะ
ก็ ยังอยากจะชวนคุณหวานไปเลือกแหวนมั่นนะถ้าเกิดว่าเขายังชั่วเมื่อไหร่ไปดูแหวนมั่นที่คุณบัวนะครับจะได้ได้วงที่ถูกใจ
จริงเหรอคะ เอองั้นหวานไปเย็นนี้เลยนะคะ
เอ้า ไม่รอให้ขาหายเจ็บก่อนเหรอครับ
ค่อยยังชั่วแล้วล่ะค่ะ เออ กำลังใจดีก็แบบนี้แหละค่ะ หวานรักคุณเผาที่สุดเลยค่ะ
หนูเหมียวจ๋า
คะ
คุณธนงโทรมาจ้ะ
มีอะไรเหรอคะ
พูดเองดีกว่านะจ๊ะ
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ
เหมียวพูดค่ะ ฮะ จริงๆเหรอคะสอบได้จริงๆเหรอคะ
ผู้ยา ข้าทำงานนะใส่เครื่องแบบด้วย
โอ้ เอนี่เปโตเปใหญ่เชียวนะเนี่ยนะ
ฮ่าฮ่าข้าเห็นความสามารถของข้าหรอก ถ้าไม่มีข้านะร้านรอนะมันมีโคเข้าร้านสักคนเลยงานข้าเนี่ยสำคัญมากเลยนะ
โอ้โห ข้าข้านี่ภูมิใจในตัวเอมากเลยนะฟาร่านะ
อ่า
ไม่เสียชื่อของเผ่าเดียวกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากลับกลับไปดิ กูจะปลดปลดไอ้ถูออกแล้วก็ตั้งตั้งเองเป็นผู้ช่วยแทน
ฮ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
อะไรกันผู้ใหญ่ หาเนี่ยถือกระป๋องกันเลยเหรอ
มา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 มันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่า แต่เอเอเนี่ยโง่
ฮ่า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 
หายเออเอาแบบข้ายืนยันเลยนะว่าข้าเนี่ยโง่
ผู้ใหญ่รู้ไหม
อะไร
ข้าทำงานนะเขาได้เงินทุกวันเลย คนอื่นนะถ้าจะสามสี่วันแต่หนเดียวเอง
โหโหอย่าอย่าอย่างนี้เอก็ต้องรวยเลย
เฮ้ยก็ไม่เท่าไรหรอก
โอ้นี่ทับทับพ่อแม่เอรู้นะโคตรจะภูมิใจในตัวเอมากๆเลย
ผู้ใหญ่ก็โชว์เกินไปนะ อ่ะนะเดี๋ยวกินร้านนี่แหละนะ
แพ้เปล่าวะแพ้เปล่า
ไอ้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไอ้ฟ้าล่ะเลี้ยงเองผู้ใหญ่มา
โอ้โหไอ้ฟาร่ามันหน้าใหญ่ เลี้ยงเราล้าสโก้หรูเลย
นั่นเลยนั่นเลย ฮ่า อ้าวโหยเฮ้ยไอ้สองตัวนะ เออเข้ามาเซ่ จิโอ้โถยืนทำไมเข้ามาเข้ามา
อ่า
เอาดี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 
เฮ้ย เฮ้ย เจอพวกมันอีกแล้ว
ได้เลยเดี๋ยวข้าเลี้ยงเอง
ที่ข้าเห็นมันเป็นผู้หญิงนี่หว่า มันน่ะพวกเดียวกัน เดี๋ยวเองไปตามพี่สุเนศนะ เดี๋ยวกูจะเฝ้ามันไว้เอง ไป
อ่า เนี่ย อ่าร้านเนี่ยไป
รับอะไรดีจ๊ะ